คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนสวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดครับสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของคนมีโชคคนมีโชคงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนมีโชคให้เลขศูนย์กับเลขหกถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ถ้าเลขหกมาก็จะมี หก สอง หก ห้า หก แปด หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดห้าศูนย์ ถูก ห้าศูนย์ ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูอีกว่างวดนี้คนมีโชคจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลขเจ็ดกับเลขแปดเน้นเลขเจ็ดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้ สองสาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก สองสาม ถูก สองสาม ถูกเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่ออีกว่างวดนี้อาจารย์อยุธยากรุงเก่าจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์เมธีกาแฟดำงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเดียวให้เลขแปด สองตัวให้ แปดศูนย์ถึงแปดเก้า สามตัวให้ เก้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เมธีกาแฟดำจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สอง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด ชุดทอง หก หนึ่ง สอง หก ห้า สอง สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามเพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ